ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วกดแชร์ให้อาจารย์และน้องๆทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้เผื่อเวลาอาจารย์มีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้ง
ธูปมหาเสน่ห์มหามงคลและมหาเศรษฐีของอาจารย์จักษุทิพย์ ได้ผ่านการทำพิธีมาเรียบร้อยแล้ว ใช้จุดเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและควรเก็บธูปไว้ที่สูง
สวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ก็ช่วงดาวพฤหัสย้ายตั้งแต่วันที่ 28 กันยาถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยว จะเลือกไพ่เศียร108ให้ 5 ใบก่อนนะ ดูที่ไพ่เศียรก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะบอกเรื่อง ดวงดาวนิดนึงนะคะ อธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยนะ ดูกันว่าได้อะไร โอ้ ไพ่เศียรนี้ขึ้นมา จะเหมือนดวงดาวเลยเนี่ย เนาะ ไพ่เศียร108ทั้ง5ใบนะคะของชาวลัคนาราศีมิถุนเนาะในรอบที่ดาวพฤหัสย้ายนี่นะคะ1 เดือนกับ10 วันนี่นะไพ่ที่จะสถิตอยู่กับชาวมิถุนนะคือไพ่ปู่ยมนะหรือพญายมราชนะ อันเนี้ย มันก็จะไปสอดคล้องกับดาวเสาร์ของ ชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นแหละนะมันจะเกิดทุกโทษเลยเพราะว่าเศียรปู่เนี่ย ก็รู้กันอยู่แล้วนะปู่ไม่ชอบคนที่ทำอะไรผิดศีลถ้าผิดศีลห้าแล้วเจอกันนะจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเอาไว้ถ้า ทำใน พิกอาคาร์ดนะคะ อาจารย์ก็จะเล่าหลายสิ่งหลายอย่างให้นะในแต่ละเศียรนะคะก็จะเล่าประวัติได้ละเอียดแต่ว่าในคลิปเนี่ยไม่สามารถนะคะที่จะเล่าได้หมดมันจะยาวไปนะคะนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะให้พยายามสร้างบุญเข้าไว้เยอะๆนะ วิบากเริ่มมาแล้วอันนี้ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะ ปู่นี่มีแก้วแหวนเงินทองขุมทรัพย์มากมายนะอันนี้พระแม่อาลีอัมมัน นะท่านก็ไม่ค่อยออกนะถ้าชาวฮินดูเนี่ยศาสนา ฮินดูอ่ะเขาบูชากันเพื่อขอฝนแล้วก็ เรื่องรักษาโรคต่างๆรวมถึงฝีดาษอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ที่อินเดียเนี่ยบูชากันมากเนี่ยก็ในรัฐทมิฬนะที่เขาเรียกกันอะทมิฬนาดูอะนะคะในประเทศอินเดียจะบูชาพระแม่อาลีอัมมันมากเลยนะคะเดี๋ยวเอาไว้มาเล่าให้ฟังในพิอาคารเหมือนกันว่ามีความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงอะไรกับพระแม่ปารวตีเนาะจะเกี่ยวโยงกันหมดเลยพาหนะของพระแม่องค์นี้ก็คือสิงโต ส่วน ใบสรุป ในช่วงดาวพฤหัสย้ายนี้นะก็จะได้พระแม่ลักษมีนะกับพระฤาษีตาไฟ ถือว่า เป็นโชคดีมากเพราะไพ่สรุปคุณได้เงินก้อนโตแน่ๆเลยนะชาวลัคนาราศีเมถุนนะถือว่างานที่ทำจะประสบความสำเร็จ ไปได้ด้วยดีนะ งานที่ทำเนี่ยที่เราหวังไว้เลยอ่ะ เรามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เงินได้ทอง ถ้าเกิดว่าชาว เมถุนคนไหนนะ สามารถปูพื้นไว้มานานมากแล้วอะสมมติว่า ทำงานนี้มาไว้ 5-6 เดือนนะแล้วมันเริ่มจะราบรื่นเนี่ยมันเหมือนกับหว่านข้าวอะณตอนนี้1 เดือนกับ10 วันที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยเป็นโชคดีมากเลยนะงานอันนี้จะได้เงินจะประสบความสำเร็จแต่ว่าถ้าใคร ที่ ยังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรเลยนะยังแบบว่า ไม่ลงมือทำอะไรอะหรือว่าทำไว้ไม่เต็มที่เนี่ยในช่วงเนี้ยก็จะเก็บเกี่ยวลาภผลเงินทองนั้นไม่ได้เต็มที่นะแต่ในส่วนของคนที่ ทำงานทำอะไรแบบนี้ที่แบบว่าเป็นพนักงานประจำนะก็จะมีเงินเข้ามาแต่ว่าก็จะมีโชคลาภฟุกๆส่วนคนทำธุรกิจก็เหมือนกันนะมีโอกาสได้โชคได้ลาภฟุกๆได้เงินก้อนใหญ่ถ้าใครทำธุรกิจแล้ววางทิศทางไปได้ถูกนะ ได้เงินก้อนใหญ่มากได้เงินก้อนใหญ่มากแล้วก็คือต้องไปทำบุญ ให้ไปทำบุญแล้ว อย่าคิดว่าพอได้ลาภก้อนนี้มาก้อนใหญ่ทำได้แล้วก็ จะใจร้อนโลภมากอยากทำอีกนะไม่ได้นะคะแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญเพราะว่าคุณจะมีทุกขลาภเกิดขึ้นทันทีนะคุณได้เศียรพระฤาษีตาไฟใจเย็นที่สุดทำอะไร คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะอย่าโลภมากนะปู่มาเตือนแล้วว่าอย่าโลภมากในจิตก็อย่าคิดโลภมากเพราะว่าความโลภมากเนี่ย มันจะทำให้เราผิดศีลไปเกือบทุกข้อเลยนะคะนะไม่ดีไม่ดีนะคะนะอย่าเห็นแก่เงินที่ได้มาเพราะว่าอะไรอาจารย์ถึงพูดแบบนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเพราะวันนี้ได้ปู่ท้าวเวสสุวรรณอันนี้พระแม่ลักษมีคือขึ้นฝั่งเดียวกันเลยนะคุณได้เงินก้อน 1,000,000% เลยได้แน่ๆตามกำลังกับตามงานเนื้องานของคุณคุณจะได้เงินมากน้อยขนาดไหนตามธุรกิจ ของคุณคุณได้แน่นอนตามเนื้อผ้านั้น นะแต่ว่า ชาวเมถุนจะมีวิบากกรรมไงเมื่อกี้บอกแล้วนะ ชาวเมถุนเนี่ยในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายกลับมาเนี่ยมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่วิบากกรรมเก่าจะวนกลับมาช่วงนี้งานดีเงินดีนะแต่ว่าไอ้เรื่องสุขภาพหรือวิบากกรรมบางอย่างเนี่ยมันเหมือนเป็นการชดใช้เลยช่วงจังหวะเวลานี้ ในบางดวงไม่ใช่ถึงกับว่า มันจะแย่มันจะตายนะมันไม่ใช่ ส่วนดีคือมีแต่ส่วนที่แบบกรรมเก่ามันมาแล้วอะวิบากที่ไปสร้างไว้เนี่ยด้วยมโนจิต นะ กายกรรมวจีกรรมเนี่ยพวกเนี้ย มันจะส่งผลกลับมาแล้วมันจะเริ่มมาแล้วมันจะเริ่มมาแล้วนะเริ่มตีกลับมาแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนน่ะทำบุญเมถุนคนไหนที่ทำบุญสร้างกุศลมาไว้มากก็จะเจอวิบากกรรมเนี่ยซัด ไม่สะเทือนเท่าไหร่นะถ้าคุณทำเต็มร้อยทำเต็มที่ก็จะซัดไม่มาก ก็ลดหลั่นกันไปถ้าคุณทำบุญทำทานทำอะไรเงี้ย ถ้าสร้างบุญกุศลแค่แบบ 50% อย่างเงี้ยคุณก็จะเจอวิบากอันนั้นอาจจะเกิดมากเกินกว่า 50% เป็นลักษณะแบบนี้นะคะนะเพราะว่ากรรมอันนี้มาแล้ว เตรียมตัวให้ดีๆนะ กรรมอันนี้อะไร อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพที่เห็นนะเพราะว่าคุณได้เศียรพระแม่มารีอัมมันสุขภาพระวังให้ดีๆเลยนะคะนะสุขภาพระวังให้ดี มีปัญหาแน่นอนนะชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะนะมีปัญหาแน่ๆให้คุณระวังเรื่องสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยโรคติดต่อนะตอนนี้คือโรคโควิดที่รุนแรงมาก นะคะแล้วก็โรคที่เกี่ยวกับไข้เพราะว่าของพระแม่เนี่ย ในทางอินเดียเนี่ยที่เขานับถือบูชากันคือขอฝน นะคือขอฝนนะแต่ตอนนี้น้ำมาแล้วไม่ต้องขอแล้วนะคะอันที่สิ่งที่ต้องขอคือเรื่องสุขภาพกับพระแม่นะคะพระแม่เนี่ยก็คือเป็นที่นับถือคือดูแลเรื่องสุขภาพในด้านต่างๆแล้วก็พวกไข้ทรพิษไข้ฝีดาษไข้สารพัดเนี่ย เพราะฉะนั้นอาจารย์เตือนว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเตรียมตัวระวังเรื่องโควิดให้ดีๆแล้วก็เรื่องปอด นะคะต้องระวังให้ดีๆนะเพราะว่า ชาวลัคนาราศีเมถุนนะ ในส่วนของ ดวงดาวเนี่ยนะ เมถุนเนี่ยมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวนะคะนะแล้วก็ เป็นธาตุน้ำด้วยแต่โชคดีที่เป็นเกษตรนะเป็นเกษตรเป็นมหาอุดนะในราศีกันธาตุดินนะ ถือว่ามีความเข้มแข็งอะนะอยู่ในราศีกันอันนี้ไม่เถียงว่า ดวงกำลังดีแต่ว่าก็จะมีเคราะห์ กรรมเก่านะสองตัวนี้นะมีเคราะห์กรรมเก่าในไพ่สองตัวที่แสดงขึ้นมาให้เห็นนี่คือต้องระวังนะเพราะว่า ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรก็จริงแต่ว่าตกอยู่ในภพมรณะ นะคะแล้วพฤหัสก็เหมือนกันนะพฤหัสกุมพระเสาร์เนี่ยนะ ให้ระวังให้เร่งทำบุญนะเพราะว่าจะเจอวิบากกรรมหนักเหมือนที่บอกมาเมื่อกี้แล้วก็คือได้เศียรปู่ขึ้นมา คือทับตัวเต็มๆเลย นะทับตัวเต็มๆแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเหมือนไพ่เดวิลหรืออะไรที่มันดูน่ากลัวน่ากลัวความที่ว่าทับตัวที่อาจารย์บอกนี่คือกรรมมันมาประชิดตัวแล้ว นะมันมาประชิดตัวแล้วแล้วดาวเสาร์เนี่ยนะก็ตก ภพมรณะด้วยเพราะฉะนั้นถึงแนะนำให้เร่งทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลไว้นะคะนะเพราะว่ามันเป็นดาวที่แบบจะต้องทำให้เราแบบเรียนรู้หรือว่าแบบแก้ไขอะเรียนรู้แก้ไขในสิ่งที่เราทำผิดพลาดมาแล้วเราก็ต้องรับผลวิบากกรรมอันนั้นน่ะ นะคะ จะได้รับผลมากหรือน้อยก็ตาม กรรมทั้ง3วาระที่อาจารย์อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้นะ อันนี้มีผลค่อนข้างมากนะ แล้วทีเนี้ย ดาวพฤหัสเนี่ยก็กุมร่วมกับพระเสาร์เมื่อกี้ที่บอกแล้วก็ตกอยู่ในภพมรณะในราศีมังกรด้วยนะคะแต่ว่ามันจะจากนี้มันก็จะกลายเป็นเกษตรอันนี้ก็ยังถือว่าหน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จก็ตีความหมายได้อย่างหนึ่งว่า หน้าที่การงานคุณอาจจะสำเร็จคุณอาจจะโหมงานหนักอะไรติดต่องานนู่นนี่นั่น แล้วก็อาจจะทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพไม่แข็งแรงอาจจะสืบเนื่องจากความเครียดพักผ่อนน้อยอะไรก็ได้นะคะนะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลา1เดือนกับ10วันเนี่ย ดูแลตัวเองดีๆดูแลคนใกล้ชิดดีๆนะคะถ้าใครที่ปูพื้นมาดีบอกแล้วว่าธุรกิจจะประสบความสำเร็จแต่คุณทำธุรกิจอย่างเดียวไม่ได้นะตอนนี้มีโควิด ระบาดสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือปอดของคุณนะของชาวเมถุนนะต้องระวังให้มากที่สุดเลยนะคะ เนี่ย ก็เป็นห่วงนะก็เป็นห่วงแต่ว่าคุณได้เศียรนี้อาจารย์คิดว่าคุณน่าจะปลอดภัย ก็เอาเป็นว่าหลีกเลี่ยงอย่าไปในที่ที่มีคนเยอะติดต่องานหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเลี่ยงได้ใช้ไลน์นะใช้ระบบซูมใช้อะไรก็ได้นะคะที่มันไม่ต้องไปเจอคนแออัดอะไรเยอะๆมันน่ากลัวนะเพราะว่าเศียรนี้ เศียรปู่ก็มาบอกแล้วอะแล้วดาวเสาร์นะ ก็ตกภพมรณะแต่ว่าบางคนน่ะดาวเสาร์เขาตกภพนี้เขาดีอะแต่ของเมถุนเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรื่องสุขภาพแต่งานดีนะต้องระวังนะ คะสำหรับนักเรียนนิสิตนักศึกษาการเรียนจะดี นะเรื่องงานเรื่องส่งอาจารย์อะไรเงี้ยมันถึงว่ามันจะติดปัญหาแต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้มันก็คุกคุกคักคักแต่สุดท้ายก็ราบรื่นนะผ่านพ้นไปได้เหมือนกันก็ต้องให้ระวังสุขภาพคือณตอนนี้อาจารย์แนะนำเลยว่า วิธีแก้ไขเนี่ยชาวลัคนาราศีเมถุนน่ะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอันนี้บอกทุกคลิปเลยนะคะ และแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเรานะสุขภาพเกี่ยวกับทางเดินหายใจช่องปากนะแล้วก็ปอดของเราแล้วก็พวกที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นพวกกระดูกสันหลังกล้ามเนื้อทางสันหลังหรือสะโพกอะไรพวกนี้นะที่จะมีการเจ็บปวดระบมคือเมถุนตอนนี้ จะมีโรคเกี่ยวกับปอดหรือว่าโรคทางเดินหายใจนะเช่นอะไรภูมิแพ้อากาศหรือว่าหลอดลมตีบเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็จะ มีอาการเจ็บปวดร่วมด้วยนะ แล้วแต่ว่าคุณสร้างวิบากตรงไหนมานะ อย่างบางคนอาจจะปวดกล้ามเนื้อที่หลังปวดหลังเป็นหมอนรองกระดูกหรืออะไรพวกนี้คือมันจะค่อยๆคืบคลานเข้ามาหาชาวเมถุนเพราะฉะนั้นแผ่เมตตา ให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆเวลานั่งสมาธินะคะเวลาเดินกรรมฐานนะแล้ว ทุกวันนะถ้าเป็นไปได้พยายาม ใส่บาตร หรือว่าทุกวันพระก็ได้ไปใส่บาตรที่วัดนะก็ลดความเสี่ยงที่จะออกไปทุกวันซะใส่ทุกวันพระก็ได้อย่างอาจารย์เนี่ยก็คือใส่ทุกวันพระนะณเวลานี้ เพราะว่า ไม่กล้าที่จะออกมาใส่ทุกวัน ใส่วันพระพอใส่เสร็จก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรที่จะทำให้เราเป็นโรคต่างๆเนี่ยชาวเมถุนก็ให้เขาเจาะจงตัวไปเลยแล้วก็ให้คู่ค้าด้วยนะให้คู่ค้าคู่ขายหรือว่าให้เจ้านายให้ลูกน้องนะคะเพราะว่าคุณดีเรื่องเงินจริงๆแต่อาจารย์กลัวว่าเงินนั้นจะต้องมารักษาสุขภาพของคุณนะเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพอย่างเข้มงวดซื้อของ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่ซื้อของเงินทอนถุงหูหิ้วถุงขนมอะไรสเปรย์แอลกอฮอล์ให้หมดเลยนะคะเงินก็สเปรย์แอลกอฮอล์แห้งแล้วก็ค่อยใส่กระเป๋าเราหรือไม่งั้นก็ ใส่ถุงหูหิ้วเลยก็ได้เงินที่เราจะใช้จ่ายแล้วก็ใส่ไว้ในถุงนะแล้วเราก็สเปรย์แอลกอฮอล์ซะนะคะเป็นการแบบตัดตอนโรคเชื้อโรคทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพราะว่าดูแล้ว เมถุนนะช่วงเนี้ยถึงพฤศจิกาเนี่ยจะสุขภาพอะดูข้างนอกดูแข็งแรงแต่ข้างในมันจะดูอ่อนแอ นะมันจะดูอ่อนแอแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องนะคะนะดูแลตัวเองนะเงินที่หามาได้จะได้เก็บอยู่กับเรานานๆดูแลครอบครัวนานๆเนาะแล้วก็ซื้อประกันน่ะประกันแพ้วัคซีนประกันโควิดอะไรก็ดูแลตัวเองอ่ะให้มันครอบคลุมนะคะเงินดีอันนี้ไม่ปฏิเสธเลยเงินดีมากๆมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะแต่ว่าวิบากกรรมเรื่องสุขภาพเป็นหลักเลยมาไม่แพ้กันเลยสูสีคู่ขี้กันเลยนะ แล้วก็อยากจะให้ชาว ลัคนาราศีเมถุนนะขอพรขอแก้วแหวนเงินทองนะจาก ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะแล้วก็พระแม่ลักษมีนะคะพยายามขอนะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงมากเลยติดต่อประสานงานอะไรไว้นะมีเกณฑ์ที่จะ ได้เงินเยอะมากด้วยจะประสบความสำเร็จมากนะบางคน ตั้งตัวได้เลยนะบางคนตั้งตัวได้เลยนะจากระยะเวลาช่วงนี้นะคะ ก็อาจารย์ก็บอกวิธีแก้ไข นะ แล้วก็วิธีระวังตัวอะไรไว้หมดแล้วนะ อย่างอาจารย์เนี่ยไปซื้อของกับน้องแอดมินหรืออะไรเงี้ยนะคะ เอาสเปรย์แอลกอฮอล์หมดเลยนะ เสร็จแล้วกลับเข้ามาเนี่ย ที่ออฟฟิศเนี่ย ก็ต้องมาล้างซันไลต์อีกนะ เอาของทุกสิ่งทุกอย่างมาล้างซันไลต์ออกอีกรอบนึงนะ แล้วก็เช็ดให้แห้ง อย่างเงี้ย ถึงจะกล้าหยิบถุง ถึงจะกล้ากินแล้วกินก็ต้องสเปรย์มือหรือว่าล้างมืออีก มันเป็นแบบเนี้ยชีวิตประจำวันทำจนชินนะคะ อยากให้ทุกคนทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นห่วง นะ เป็นห่วง แต่ว่าจะหายได้ ถ้ามีใครที่ไปติดนะ ก็มีโอกาสที่จะหายได้นะ ก็ให้ทำบุญไว้เยอะนะ ยกเว้นคนที่แบบ ดวงไม่ดีจริงๆ ดวงถึงคราวจริงๆ เท่านั้นแหละนะคะ นะ แต่อันนี้ก็คือเป็นการดูโดยรวมนะคะเราต้องถ้าใครอยากรู้ก็ต้องเข้ามาแบบ คุยกันปรึกษากันส่วนตัวเนาะจะได้ดูข้างขึ้นข้างแรมดูตกฟากอะไรหลายๆอย่างให้ด้วยนะคะเอาละค่ะอาจารย์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะห่วงใยทุกคนนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็อุทกภัยที่เกิดขึ้นณเวลานี้ด้วยนะคะดูแลรักษาตัวเองและคนในครอบครัวให้ดีๆนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ